สวัสดีครับผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่าทุกคนนะครับ อยู่กับ zone4 Extreme นะครับ อยู่ในช่วงทดลองนะครับ CBT นะครับ ถึงวันที่ 30 นี้นะครับทุกคน โอเคเรากดออกเราไม่ต้องเล่นเลย ก็สมัครนะครับ ก็มันมีให้รับของขวัญนะครับ ทุกคน นี่ จะมี CBT นะครับเซนบ็อกนะครับ รับ ตอนนี้คนก็เยอะมากๆเลยนะครับ เนี่ย เยอะจริงๆนะครับ ก็สายขุดกันเยอะครับ ช่วงมาวันแรกนะครับ ถ้าเปิด OBT แล้วนะ ผมแนะนำเลย รับ quest ทุกอย่างเลยครับ รับ quest โอ้โห แต่ว่าตอนเนี้ย ผมไม่แนะนำให้รับ quest นะ ช่วงแบบเปิดเซิร์ฟแบบ CBT ทดลองเนี่ย คือมันกระตุกมากตอนเนี้ย ปัญหาหน่วงหน่วงสุดๆเลยทุกคนนะครับ ก็จะมีของให้เริ่มต้นพวกนี้ไปเรื่อยครับ นะ โอเค แล้วก็เรามาดู shop กันดีกว่าครับว่ามีอะไรมั่ง ก็เล่นไปสักพักแล้วนะครับ เล่นไปสักพักหนึ่ง แล้วมันแบบกระตุกอืดอาดมากช้ามากครับทุกคน อาจจะยืดยาวนิดนะครับ ช่วงนี้แบบ คนมันแข่งกันขุดหรือว่าเครื่องเซิร์ฟมันมีปัญหาครับ นี่นะครับทุกคนก็ของใน shop มีประมาณนี้นะ ของใน shop มีแค่นี้จริงๆ มีแค่นี้ครับ ของใน shop อีเวนต์เลยไม่มีเลยนะครับนะคนเล่นก็ยังมีอยู่นะครับ แต่ว่าไม่แนะนำให้เล่นตอนนี้ คือแบบเข้าอะไรก็ช้า อะไรก็ช้าไปหมด เพราะเครื่องเซิร์ฟใหญ่มีปัญหาอยู่นะครับ คือแบบคนเยอะนะครับ มาวันแรกๆก็คือเวลไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องไปแข่งกับใคร ตามสะดวกเราเลย เราไปเข้าตัวหลักเราเลยดีกว่าวันนี้วันที่ 27 นะครับ ที่ผมอัดคลิปนะ ตอน2 ทุ่มมีแจกใบบวก 50 ใบนะครับทุกคน อันนี้คือตัวหลักเรา คือแบบมันกินมากเลยตอนเนี้ย คือมันช้ามากเลยทุกคน โอเค ดูคนหาย บักคนหายอ่ะ ก็คือมาดื่มด่ำบรรยากาศได้ก่อนนะครับ ก็มีคนเล่นอยู่นะ มีเรื่อยๆนะ โอเค เราจะไปลงนี่ละ ลงโชว์ฮอเทลรอบหนึ่งก่อนปิดคลิปแล้วกันนะครับ มารีวิวแบบมั่วๆไปก่อนนะ ยังไม่เป็นทางการเท่าไหร่ พูดยังไม่ชัดเท่าไหร่ ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคน ผมจะเริ่มทำช่องนะครับ เริ่มทำช่อง โอเค นะ ดูดิทุกคน โอ้โห คือแบบ โอเค เดี๋ยวรอเจเจลงกลุ่มก่อน ไม่ตาย ลืมบททุกคน หัวจะปวด กว่าจะตายทุกคน ใช้เวลาโคตรนาน กินเวลาเปลืองมาก เขาแจก 20M กับแคช 500,000 นะครับ ทุกคนมาลองเล่นกันได้นะ แบบ หนักหน่วงจริง โอ้โห โอ้โห กระตุกของจริงทุกคน ถือว่าแบบขอลาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันทุกคน ไม่ไหวว่ะ คือเซิร์ฟมันกระตุกมากอะนะ ไปเจอกันตอนเซิร์ฟเปิดเลยแล้วกันครับ OBT เดือนหน้านะครับ ยังไม่ทราบวันที่เท่าไหร่นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย